สวัสดีครับที่ร้านรันอารามนะครับเจ้าเดิมนะครับอันนี้จะเป็นคลิปพิเศษนิดหนึ่งนะครับ เป็นตัวคาวาซากินะครับ Z250 นะครับโอ้โห แต่งสวยงามมากเลยครับสีขาวดำนะครับใหม่ล่าสุดเลยปี 2014 นะครับคันนี้ก็แต่งมาเต็มเลยนะครับอันนี้จะเป็นคลิปในการ สอนติดตั้งนะครับเกี่ยวกับสัญญาณกันขโมยนะครับ ของรันอารามเรานะครับเพราะว่าตัวนี้สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่สะดวกที่จะเดินทางมาติดตั้งที่กรุงเทพเราก็สามารถนะครับทำเป็นแจ็คนะครับจัดส่งไปให้ถึงที่นะครับสามารถติดเองได้เลยนะครับอันนี้ผมรื้อรถมาให้มันติดตั้งง่ายนะครับแล้วก็เหมาะกับการถ่ายนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้คือตัวแบตเตอรี่นะครับโอเคในชุดกล่องของเราเนี่ย <coughs> เราจะทำเป็นแจ็คสล็อตไปหมดแล้วนะครับอันนี้คือตัวกล่อง นะครับตัวสายแจ็คนะครับแล้วมันก็จะมีตัวลำโพงนะครับตัวลำโพงเราก็จะไว้ซ่อนอยู่ในนี้นะครับเราสามารถเปิดอยู่บล็อกเล็กๆเนี่ยฮะ นะครับซ่อนอยู่ด้านในนะครับ ด้านในนี้นะครับ แล้วก็โยงสายมานะครับโยงสายมาจะเป็นแจ็ค นะครับจะเป็นแจ็คต่อไปเลยนะครับเหมือนตัวนี้เลยนะครับแต่นี่คือต่อไปเรียบร้อยละ นะครับแล้วก็ตัวกล่องเราเนี่ยจะเก็บไว้อยู่ในนี้นะครับเราถอดแจ็คตัวนี้ออก นะครับถอดแจ็คตัวนี้ออกแล้วเราก็ มีช่องอยู่นะครับเราก็สามารถเอากล่องเนี่ยใส่เข้าไปในนี้ได้เลยนะครับแล้วแจ็คเราก็จะเดินมาแล้วก็จ้ำเข้าอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ตัวแจ็คมันจะเป็น แจ็คตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะแจ็คตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อเข้ากับตัวเครื่องนะครับแจ็คนะครับเดี๋ยว ผมให้ดูแจ็คสำเร็จเรานิดหนึ่งนะครับ แจ็คสำเร็จเราเนี่ย มันจะมีแจ็คตัวนี้นะครับ แจ็คตัวนี้ นะครับก็เอาไปต่อกับตัวนี้ นะครับไปต่อกับตัวนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีสายโยงมา อีก2แจ็คนะครับ เป็นแจ็คตัว9ช่องนะครับเห็นไหมฮะ อันหนึ่งแล้วก็ เป็นแจ็คตัว2ช่องอันหนึ่งแค่นั้นเองนะครับมี2ตัวแค่นั้นเองนะครับเราก็ ง่ายๆนะครับ พาดตัวนี้ไป นะครับ อันนี้นะครับเราก็มาเสียบกับ ตัวแจ็คนะครับแจ็คที่อยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บ นะครับตัวนี้เราก็ลากไปเรื่อยๆ นะครับลากเนียนเนียนเนียนกับตัวรถไปเลยครับตัวนี้จะเป็นสาย ดำแดงนะครับแล้วก็เข้ากับแบตดำแดงนะครับตามเข้าดำแดงเข้าแดงง่ายมากนะครับ ตัวนี้เราก็ร้อยเข้ามานะครับเสร็จเรามาดูตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้นะครับดูตรงนี้นิดนึง นะครับตรงนี้มันจะเป็นตัวยางหุ้มกันน้ำอยู่นะครับเราเปิดออกมาเนี่ยมันจะมี แจ็คอยู่2ตัวเห็นไหมครับมันจะมีแจ็คสีขาวตัวหนึ่งกับแจ็คสีดำตัวหนึ่งนะครับเราเอาแจ็คสีดำออกนะครับสังเกตง่ายๆนะครับแจ็คสีดำมันจะเป็น9ช่อง เนี่ยจะเป็น9ช่องนะครับสังเกตง่ายๆนะครับแล้วก็เพียงเอา แจ็คที่เราทำสำเร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับอันนี้ถ้าเป็นตัวเมียนะครับเราก็เอาตัวผู้ใส่ นะครับเอารูเนี่ยชนกันกับเดือยเขานะครับเสียบเข้าไปอย่างนี้เลย จึ๊บ นะครับแล้วก็เอาตัวเมียไปใส่กับตัวผู้เดิม ในรถนะครับเสียบเข้าไปเลย จุ๊บนะครับแค่นี้นะครับพอเราเสียบเสร็จแล้วเนี่ย <coughs> มันก็จะเหลือ <coughs> แจ็คนะครับที่เป็นสองหัวตัวเดียว นะครับเราลากลงมาข้างล่างนะครับ ลากลงมาข้างล่างนะครับ <coughs> ลากลงมาข้างล่างนะครับจะมีเห็นกล่องตัวนี้ใช่ไหมครับด้านล่างกล่องเนี่ยมันจะมี แจ็คตัวหนึ่งซ่อนอยู่นะครับตรงนี้มันจะมืดนิดนึงนะครับมันจะมีแจ็คตัวหนึ่งซ่อนอยู่ นะครับเดี๋ยวนิดนึงครับถือ เดี๋ยวเปิดไฟฉายให้ดูนิดนึง นะครับ มันจะมีแจ็คตัวหนึ่งซ่อนอยู่จะเป็นแจ็คตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะสีดำสองช่อง นะครับดำสองช่องนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ดึงออกมานะครับแล้วก็ เอาแจ็คของเราที่เตรียมไว้ให้เนี่ยฮะ นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับตัวเมียเข้าตัวผู้ตัวผู้เข้าตัวเมีย นะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับแค่นั้นเอง พอเราเสียบตัวนี้เสร็จแล้วก็ เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับเก็บสายเนียนให้เรียบร้อยก็อย่าลืมมา ต่อตรง แบตเตอรี่ด้วยนะครับแดงเข้าแดง ดำไปดำนะครับ แค่นั้นเองนะครับที่ก็เรียบร้อยละใช้งานได้เลยนะครับ โอเค ตัวนี้ผมติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเทสให้ดู ตัวรีโมทเราก็เป็นตัว two way นะครับติดตั้งไปแล้ว นะครับมันก็จะมีระบบล็อกแบบมีเสียงเวลาใครโดนรถนะครับ มันจะมาเตือนเราด้วยแล้วก็จะร้องอยู่ที่รถประมาณ5วินาทีแล้วก็หยุดลงนะครับจะไม่ร้องนานจนรบกวนคนอื่นเขานะครับแต่ถ้าใครมาโดนต่อเนื่องมันก็จะร้องยาวประมาณ 15-20 วินาทีนะครับแต่ถ้าเราไม่ต้องการให้มันหนวกหูนะครับรบกวนคนอื่นแล้วก็กดอีกทีนึงนะครับมันจะเข้าโหมด ปิดเสียงมันจะขึ้นลำโพงปิดเสียงไว้นะครับเวลาใครโดนรถนะครับ มันจะมีแต่ไฟขึ้นเห็นไหมครับมีไฟเลี้ยวขึ้นแล้วมันก็จะมาเตือนที่นี่นะครับแต่ที่รถจะไม่มีเสียงเลย นะฮะเห็นไหมฮะ นะมีเสียงคือเสียงที่รีโมทนะครับเห็นไหมฮะ นี่คือเขาโดนต่อเนื่องนะครับไฟมันจะกระพริบนะครับ แต่ถ้าใครมาแทงกุญแจนะครับมันก็ จะร้องเป็นระบบมีเสียงเองอัตโนมัตินะฮะแล้วก็ไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ นะฮะปลอดภัยไร้กังวลนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับที่ร้านรันอารามนะครับขอบคุณมากครับ